ขยับไปที่เรื่องราวของแม่หนิงปณิตานะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอต้องเผชิญปัญหามรสุมเรื่องชีวิตคู่นะคะ จนเป็นข่าวใหญ่มาแล้วค่ะ ล่าสุดเนี่ยเธอก็บอกเลยนะคะ ก็ไม่ได้เครียดเรื่องหย่าแล้วล่ะค่ะ พักกายพักใจเหินฟ้าบินไปทำงานไกลถึงฝรั่งเศสค่ะสำหรับสาวหนิงปณิตา แต่งานนี้ก็ยังมีประเด็นนะคะ ทั้งเรื่องของแฮชแท็กสุดเศร้า แล้วก็เรื่องสถานะครอบครัวที่หลายคนก็สงสัยค่ะ ว่าจะจบลงที่ทิศทางไหน ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าแฮชแท็กการมีอยู่ของฉันที่ได้โพสต์ไปเนี่ยเป็น MV ที่เธอได้มีโอกาสไปร่วมเล่นให้กับ Jetset'er ค่ะ ส่วนเรื่องหย่าตอนนี้ก็ให้เป็นไปตามเวลา แต่สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือทำหน้าที่พ่อกับแม่ค่ะ เรื่องความสัมพันธ์สามีภรรยาก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแล้ว และเรื่องของการฟ้องร้องถึงบุคคลที่ 3 ก็ยืนยันนะคะ ว่าให้กฎหมายเป็นตัวดำเนินการ วันนี้ศาลรับฟ้องแล้วก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย แล้วก็เชื่อว่าความยุติธรรมยังมีอยู่ค่ะ